นี่คืออะไร
ที่นี่อีเปรสโซ่คาเฟ่ใช่ไหมคะ
เปรสโซ่คาเฟ่
ค่ะที่ฉะเชิงเทราค่ะ
ไปดูก่อน
อันนี้เป็น
บรรยากาศร่มรื่น
แต่วันนี้เรามาเนี่ย แดดกำลังเปรี้ยงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้างในร่มรื่นมาก
นี่คือ วัด มีกาแฟ มีอาหาร
มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะคะ
เก็บตังค์ เก็บตังค์หิวจ่ายด้วย
เก็บตังค่าข้าวนี่เขามีป้ายบอกเลยค่ะ
หิวจ่ายตังค์ด้วย
แลกคูปองเพื่อเข้าร้าน150 บาทต่อท่านนะคะ สามารถนำคูปองไปแลกอาหารเครื่องดื่มด้านในได้ทั้งหมดเลยค่ะ เตรียมสั่งก่อน มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว แป๊บนึงจาน300 บาทครับ
แลกอะไรได้บ้าง
แลกได้หมดเลยครับเครื่องดื่ม ในส่วนลดอาหาร
ได้ไม่เต็มราคาไหม
อ๋อค่ะ ได้แล้ว2 ใบ
นี่เปิดมานานยัง
ไม่มีใช้
นี่สแกนได้ปะ
สแกนได้ ดีน้องไม่มีทอน
อ่ะเดินดูก่อน
เดี๋ยวช่วงนี้เราเดินรอบๆบริเวณก่อนดีกว่านี่ขวามือเป็นคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่
ครับ
เครื่องดื่มด้านในเลย แล้วก็มี
ไปดูข้างในก่อน
มีรอบนอกด้วย
เรายังไม่กินอันนี้เราดูก่อน
โอ้ยนี่ เขามีป้ายทางเข้าด้วย
อันนี้เสียเท่าไหร่คนละ150
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
สามารถ
เป็นเต็มราคา
นำไปแลกเครื่องดื่มขนมอาหารได้ สวยมาก
คนมาพักผ่อนเยอะ
ค่ะ
อากาศก็วันนี้ก็ร้อนนิดๆมาหน้าร้อนนะวันนี้
ใช่เพราะว่าเรามาช่วงบ่ายพอดี
21 มีนาคม จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะ
เขาก็แต่ง มีดอกไม้เนาะ มีไม้ประดับเยอะเลยอะ
ได้ นี่ไปยืนตรงนั้นถ่ายรูป
ค่ะ นี่โอ้ยสวยงามมาก
เยอะ สวยนะสวย
สวย นี่โซนนี้ดูเหมือนเขาจะต้อง
มีสระว่ายน้ำ
เขาจัดเป็นโซน
สระน้ำด้วยนะ
เหมือนแบบ งานแต่งงานอะถ่ายรูปงานแต่งงานอะ
เราพรีเวดดิ้ง
เนี่ยโซนเนี้ยค่ะ
พรีเวดดิ้ง ดับแล้วอ่ะ
เหรอ
แบตหมดแล้วเหรอ แบบมันหมดนะเนี่ยมันดับติด
อ๋อพี่ งั้นพี่ต้องพูดดังๆหน่อยก็ได้
นี่คืออะไรอ่ะมันร้อนนะมันร้อน
นี่ Rose Lover Rose Lover
มาก็ต้องมาเช้าๆหน่อยนะ
นี่อุ้ยดอกจริงอ่ะ นี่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 ฝั่งนี้
มาต้องมาเช้าๆหน่อยตอนนี้ร้อนร้อนแดด
อ๋อ ดอก ดูเหมือนดอกกระดาษเลยอ่ะเหมือนดอกผ้า ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
นี่ก็เป็นห้อง
นี่แต่งได้สวยมาก ลองทายให้หน่อย
นี่คือ โซน หลายโซนนะที่อยู่ติดกันนั่นแหละใช่ปะ
ใช่ก็คือเดินเข้ามาด้านในอ่ะ
มาตรงนู้น
เขาจัดโซนไว้ดีมากเลยอ่ะ น้ำ เป็นเหมือนเป็นบ่ออ่ะมีปลาด้วยนะคะข้างในอ่ะ
มา
ปลาข้างในนี่นะดูดีกำลังว่ายเลยอ่ะไปดีถ่ายดูดิ ถ่ายปลาเนี่ยลุกสิคะเนี่ย
ตัว
เนี่ยพี่บอมลุกดิ ขนาดนาหนูเห็นว่ายใหญ่เลยอ่ะดูดิเนี่ย น่ะ
ปลาซิวเปล่า
ไม่ใช่
ปลาอะไรวะ
ปลาบู
นี่ร่มรื่นนะ
อืม ใช
ถ้านั่งในร่มก็ร่มดีนะ
่ ร่มไม่ร้อนนะคะ
แต่พี่พูดไม่ค่อยได้ยินหรอกเพราะว่าของพี่ไม่มีเสียง
เพราะว่าเขาก็มีร่ม พี่ต้องพูดดังๆอืม จัดสถานที่ได้สวยงามมากเลยค่ะ ใช่
หรือยังไงวะ
มีหลายโซนตรงนี้ก็เป็นโซนธรรมชาติไงก็มีแต่ว่าเผื่อบางคนชอบแบบ สบายๆอากาศแบบธรรมชาติก็นั่งด้านนอกได้เลย ค่ะ ก็มาเป็นครอบครัวกันนะมีนักท่องเที่ยวเยอะเลยอะ
มา ฉะเชิงเทรานะครับ
ถามใครอะ มาเที่ยวสิคะ ดิฉันเนี่ยเป็นนทท
นตทอะไรนะนตตนตตและนทท ใน
หนูเป็นนทท
นตทด้วยน้อยงานที่ตาม ในสถานที่ตามและนักท่องเที่ยว
อุ้ยแต่นั่งไปนั่งมาก็เย็นนะแต่เมื่อกี้เนี่ยที่เดินเข้ามาร้อนนิดๆเพราะว่าแดดมันแรง
เขาก็จะมาอยู่ในร่ม
ใช่
มานั่งในร่ม
อืมเลิศอ่ะ
คนเยอะเหมือนกัน
ตรงเนี้ยตอบโจทย์นะที่นี่ก็เป็นคาเฟ่อีกหนึ่งที่
โจทย์อะไรโจทย์อะไรไม่ถูกเลย
ที่แบบ
โจทย์คืออะไรวะ
<laughs> ก็คือตอบโจทย์นักท่อง
อะไรรูปสองบวก
สำหรับ คอ นักท่องเที่ยวที่อยากมาพักผ่อนชิลๆสไตล์แบบ คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
ที่นี่อดิเพสโซคาเฟ่
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา แต่ว่าอยู่
ใกล้ใกล้วัดหลวงพ่อโสธร
อ๋อกี่กิโลอะคะห่างกัน
ใช่ ไม่กิโลเลย2-3 โลนะ
ถ้างั้น
ริมแม่น้ำบางปะกง ก็แม่น้ำบางปะกงก็อยู่ใกล้ๆนี่
ถ้างั้นใครที่มาไหว้หลวงพ่อโสธรก็แวะที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
นี่ไงก็มาไหว้หลวงพ่อโสธร
อืม แต่เราไม่ไปใช่ไหมวันนี้
รถติด
<laughs> เพราะเราเคยไปมาแล้วนะ วันนี้เราก็ มาสาย คาเฟ่แล้วกัน นี่นะคะมีด้านหลังอีก ไปดูไหมไป วันนี้ร้อนหน่อยแต่ก็จะทน <laughs> นี่ งาม ว้าวนู้นฝั่งนู้นค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสวนดอกไม้ นี่ ใช่
มีตั้งหลายโซน
ก็คือเขาขยายไปเรื่อยๆแสดงว่าด้านนั้นน่าจะเตรียมไว้
มีหลายโซนมากเลย
เป็นที่ขายอาหาร นี่ตรงนี้ก็ถ่ายรูป ไปยืนตรงนี้
Set up a whole I give you my time.
เข้าด้านในไหมหรือ
โน่นไปตรง
เนี่ย
เดี๋ยวเข้าน้ำก่อน
นี่ไงห้องน้ำอ่ะ
เนี่ย
ถ่ายให้ไหมคะสี่ท่าน ขอบคุณนะคะ
สาวเลย
<laughs>
สาว
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
สาวน้อยแต่มีความสุขมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ <laughs>
สาวน้อยแต่มีความสุขมาก อายุยืน
ขอนั่งมุมนี้หน่อยได้ปะ ถ่ายรูปอ่ะ ดีมาก วิวดีอ่ะ เห็นแบบว่าแดดแรงๆแบบนี้แต่ลมเย็นนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ พอได้นั่งในร่มก็รู้สึกเย็น พอดีเลยนะ ถ้าเกิดว่า กำลังหิวหิวมาเนี่ย มีอาหารขาย มีที่นั่งกว้างขวางให้เลือกหลายโซนเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าห้องแอร์เย็นๆดีกว่าค่ะ ไปดูเรื่องเครื่องดื่ม <laughs> นี่ กดนี้ก่อนนะคะ ว้าว โอ้ย
เค้ก
ฉ่ำ
หน้าเป็นเลย
ฉ่ำอ่ะสตรอเบอรี่ครีมเดนิชอันนี้เป็นขนม
บลูเบอรี่
ที่
สตรอเบอรี่ครีม
ใครชอบเนี่ย
นี่นะ
น่ากินอ่ะ
butter ครัวซอง
อืม นี่ครัวซอง
butter ครัวซองช็อกโกแลตน่าสนนะ
เอออันนู้น แต่หนูไม่สดอ่ะ
ส่วนไหน
นี่เบคอน twist
เอาอะไร
มี garlic cream cheese ด้วย
ไม่สดเลยที่สดโดนช็อกโกแลตครัวซอง
หนูชอบแบบครีมครีมมีอะไรต่ออะไรด้วยอ่ะ
เนี่ย สตรอเบอรี่ครีม เดี๋ยวก็มาสั่ง
เดี๋ยวดูก่อน
กาแฟ
นี่ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่ แหมพอเข้ามาก็เจอขนมดักหน้าเลยอ่ะ นี่ อุ้ย น่ากิน อันนี้ถ่ายรูปใช่ปะ
ใช่พร้อมกันได้ ไปถ่าย
นี่มุมนี้ดีกว่า น่าสนอ่ะ
อะไรเอาอะไร
น่ากินอ่ะ
น่ากินนะ
นี่เรส
แล้วแมงอยู่เนี่ย เรามี
เลย
300ตัวอยู่ไหนเนี่ย
ตั๋วอยู่นี่ค่ะ <laughs> ก็แลกได้เลยนะ
ไม่มี mango โซดาเนี่ย
ใช่ อันนี้อะโวคาโดเออนี้น่าสนเนี่ยเนี่ยนี่เอานี้ดีกว่าอะโวคาโด
เหรอ
honey
มันคืออะไรอ่ะ
oat ก็เป็นอะโวคาโดไง ก็น่าจะปั่นอ่ะ
ปั่นเหรอไม่มีกาแฟ
ปั่นผสมน้ำผึ้ง นี่มีบราวนี่ด้วยบราวนี่
เอาอะไรดี มีเอสเปรสโซ่ coconut เอากาแฟดีกว่าคุณกาแฟอยู่ไหน
กาแฟ
ก็มีร้านลูกค้าสแกนดูได้นะคะ
อ๋อ
อะไรนะ
ต้องเป็นสแก
แกอะไร
นสั่งดูเมนูสแกนสั่งด้วยใช่ไหมคะหรือว่าดูอย่างเดียวอ๋อ
แล้วสั่งเลยได้ไหมล่ะ
มีไหมอเมริกาโน่เย็นนะคะ ไม่หวานใช่ปะ
อืม
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานหนึ่ง แล้วก็ อันเนี้ยตัวอะโวคาโดอะไรอะค่ะ มันใส่อะไรบ้างคะ น้ำผึ้ง แล้วก็อะไรอีก งั้นไม่เอาน้ำผึ้งได้ไหมคะคือไม่หวานอะ วันนี้ก็สั่งอะโวคาโด honey oat แต่ว่า
ไม่เป็นกาแฟ
เราไม่หวานใช่เป็นผลไม้เป็นอะโวคาโดปั่น
อ่าน้ำปั่น
แต่ว่าขอตัดน้ำผึ้ง
แล้วโน่นเอามา ขนม
ออก
กิน
ค่ะ ขนมเดี๋ยวก่อนดีกว่ามั้งขนมเดี๋ยวก่อนเนาะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะกินอะไรไง
รายการนะคะมี โม
อันนี้ได้ไหม
300
ต้อง
55ทางร้านจะไม่ทอนค่ะ
อ๋อต้องสั่งไปเลยเนาะงั้นนะเอานมอะไรดีอะ
มีอะไรอีก50 บาท
ไม่มีอะ <laughs> เกินต้องเพิ่มไงต้องจ่ายเพิ่มไง
ลองดู ก็ลองไปเอาตัวซอง
เอาโคซองช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งค่ะ
ไม่ตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวซอง
ไหนตัวไหนเดี๋ยว นี่เหรอ
เออ ช็อกโกแลตทิมเบอร์ริงคืออะไร
ช็อกโกแลต ทิมเบอร์ริง
เอาตัวนี้
เอาตัว Timber Ring อะค่ะช็อกโกแลตอะ แม่89 บาทนะคะ
เป็น400 บาทลูกค้าจ่ายเพิ่ม100
จ่ายเพิ่ม100เข้ามาห้องแอร์ก็เป็นอีก feel หนึ่ง ก็คือจะเย็นฉ่ำสบาย
สั่งอะไรไปบ้างนะ
ก็มีอเมริกาโน่เย็นไม่หวาน แล้วก็ อะโวคาโด honey oat
ราคาเท่าไหร่
ราคา แล้วก็มีตัว ขนมอะ อะไรช็อกโกแลต
อะไรช็อกโกแลต
อะไร ค่ะอีกชิ้นหนึ่งรวมทั้งสิ้นราคา
กาแฟแก้วเท่าไหร่
400 บาท
กาแฟแก้วเท่าไหร่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอเช็คบิลอเมริกาโน่เย็น150 บาทค่ะ แล้วก็ เอ้ยผิด ดูผิด อเมริกาโน่เย็น95 บาท แล้วก็อะโวคาโดแหละ150 <laughs> ของเดียนแพง แล้วก็ทิมเบอริง
เอาไปรับไปแล้ว
150 ค่ะ
155
ก็เป็น 400 บาทอ่ะ
เอาการเปิดโลกใหม่
ใช่อันนี้เรียกละ
เอา
เดี๋ยวไปดู มาแล้วมาแล้วมาแววมาแวว
เท่าไหร่อเมริกาโน่
นี่ค่ะ โนเย็น
ตู้เย็นหรอ รอเท่าไหร่
95 บาท
งั้น150
95 95
รสชาติเป็นไงบ้าง
และอันนี้เทมเบอริงช็อกโกแลต อันนี้คืออะโวคาโด
นี่ที่แพงสุด ตรง นี้รสชาติเป็นไง
This is avocado
เรา
อันนี้โอ๊ต
ได้ไหม
อร่อยแต่มันเป็นนมโอ๊ตนะคะโอ๊ตเนี่ยคือเป็นนมโอ๊ต แล้วก็อันนี้ตัดน้ำผึ้งออกไป เพื่อตัดความหวานออกแล้วก็จะเป็นอะโวคาโดกับนมโอ๊ต
กินก็ไม่ต้องกินข้าวเย็นเลยเพราะว่า หมดปากก็เย็น
อิ่ม อ่ะ
รสชาติก็เหมือนกาแฟทั่วไป
อร่อยอ่ะ